Books หนังสือ Books have words and pictures. หนังสือมีทั้งถ้อยคำและรูปภาพ เวลาที่เราเปิดหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งนะคะ ก็จะมีข้อความนะคะ เป็นคำ คำซึ่งประกอบขึ้นจากตัวอักษรนะคะ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นรูปภาพประกอบนะคะ We read books to learn new things and go on adventures. เราอ่านหนังสือเพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และออกผจญภัย เขาบอกว่านะคะ เวลาที่เราอ่านหนังสือนะคะ มันจะช่วยให้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วก็ได้ออกผจญภัยนะคะ ไปในอีกโลกหนึ่งเลยนะคะ โลกของหนังสือนะคะ ซึ่งนะคะ หมายถึงว่าเวลาที่เราอ่านหนังสือเนี่ยนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยมีความจดจ่อ มีสมาธินะคะ แล้วก็สามารถเกิดจินตนาการในหัวขึ้นมาได้นะคะ มันก็เลยทำให้เราสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆนะคะ ได้อย่างลึกซึ้ง อ่า เกิดความเข้าใจได้มากนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้รับรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ เรื่องราวใหม่ๆ วิธีการใหม่ๆนะคะ รวมไปถึงนะคะ การเหมือนเราออกไปผจญภัยด้วยตัวเองนะคะ แม้ว่าเราจะนั่งอ่านหนังสืออยู่ที่บ้านนะคะ เป็นการเอ่อเปิดโลกใบใหม่ให้กับเรานะคะ ในโลกที่มีความสับสนวุ่นวาย แข่งกับความเร็วอยู่ตลอดเวลานะคะ ถ้าเราลองกลับมานะคะ อ่านหนังสือนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ย เอ่อมีสมาธิจดจ่อได้มากขึ้นนะคะ ทำให้เราเป็นคนใจเย็นลงนะคะ เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองมาทำกันดูนะคะ ว่ามันจะช่วยได้แบบนั้นจริงๆไหมนะคะ เพราะว่าจากประสบการณ์ของครูแตงเองนะคะ เวลาที่อ่านหนังสือเนี่ย มันจะทำให้เหมือนเราแบบ slow life นะคะ ทุกอย่างมันจะช้าลงนะคะ แล้วมันก็จะทำให้เรา อ่า มีความฝึกสมาธินะคะ ฝึกสมาธิ มีความจดจ่อ มีความ อ่า โฟกัสได้มากขึ้นนะคะ อดทนอยู่กับอะไรที่มันนานๆได้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ อ่ะ ประโยคต่อไป books can be fiction or non-fiction.
หนังสือสามารถเป็นได้ทั้งเรื่องที่แต่งขึ้นหรือเรื่องจริงก็ได้นะคะ ซึ่งคำว่า fiction นะคะ เรื่องที่แต่งขึ้นนะคะ ก็จะมีหนังสือหลากหลายประเภททั้งนวนิยาย นิทานนะคะ เรื่องสั้นนะคะ บทประพันธ์ต่างๆเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องที่แต่งขึ้น ส่วน non-fiction นะคะ non-fiction คือเรื่องจริงนะคะ คำว่าเรื่องจริงก็อาจจะเป็นพวกสารคดี บทความที่ให้ความรู้นะคะ หรือว่าเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวประสบการณ์จากชีวิตจริงนะคะ อยากจะให้ทุกคนนะคะ ลองกลับมานะคะ อ่านหนังสือมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะหนังสือที่เป็นรูปเล่มที่เป็นกระดาษนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยในการถนอมสายตาด้วยนะคะ แล้วก็มันจะทำให้เรารู้สึกเหมือนเราได้หยิบจับนะคะ กระดาษนะคะ ค่อยๆเปิดไปทีละแผ่นแบบนี้นะคะ มันจะเหมือนเป็นสิ่งที่เราจับต้องได้นะคะ เราก็จะมีความเชื่อมโยงกับเนื้อหาที่เราอ่านได้มากขึ้นนะคะ มีลองลองลองมาหาความสุขจากการฝึกอ่านหนังสือนะคะะเดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านทั้งหมดพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ Books Books have words and pictures. We read books to learn new things and go on adventures. Books can be fiction or non-fiction.